ถือว่าเป็นอีกประเด็นร้อนในโลกโซเชียลนะคะ ที่มีคนแชร์กันมากมายเลยว่ามีสมุนไพรในการรักษาโรคไตได้ ไตวายเรื้อรังไม่ต้องฟอกไตกินอันนี้ก็หายได้ จริงๆแล้วจะเป็นยังไงวันนี้เบนจะพามาฟังผู้เชี่ยวชาญนะคะเภสัชกรอาสาลาชาวเจริญหรือว่าเภสัชอานะมาแนะนำให้เลยค่ะ ชัดๆกันไปเลยว่ามีสมุนไพรหรือว่ามีอาหารอะไรที่สามารถกินเพื่อช่วยดูแลไตได้และโรคไตระยะไหนที่สามารถใช้ได้นะคะ วันนี้ก็ชวนมาพูดคุยกันในเรื่องของประเด็นที่เรียกว่าเป็นโรคเรื้อรังยอดฮิต
จริงๆแล้วจะรู้ได้เนี่ยก็คือแน่นอนเลยก็คือต้องเจาะเลือดตรวจดูการทำงานของไต
อืม
ซึ่งปกติเนี่ยเขาก็จะเรียกตัวย่อๆว่า
อืม
GFR
อืม
ความหมายก็คือเป็นค่าอัตราการกรองของไต ซึ่งปกติเนี่ยจะมี 5 ระยะนะคะไตวายก็คือ 1 2 3 4 5 ปกติเนี่ยค่า
อือฮึ
GFR ถ้ามากกว่า 90 ก็คือยังทำงานได้ปกติอยู่ แต่ถ้าเริ่มต่ำกว่า
อา
90 คือ 60 ถึง 89 จะถือว่าไตเสื่อมเล็กน้อยละ เป็นไปได้ตามวัยด้วย ถ้าเกิดต่ำกว่า 60 จะถือว่าไตเสื่อมระยะ 3 หรือระยะปานกลาง และถ้าน้อยกว่า 15 จะถือว่าไตวายระยะสุดท้าย
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยบางคนบอกว่าดูจากอาการได้ไหมนะคะ อาการของคนที่เป็นโรคไตเนี่ยดูได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะฟันธง เพราะบางคนก็ไม่มีอาการ
อ๋อ
หรือบางอาการที่เกิดขึ้นในผู้ป่วยโรคไตเนี่ยเป็นอาการที่แบบเกิดกับโรคอื่นก็ได้
อือฮึ อืม
เช่น ซีด อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร เป็นตะคริว ปวดใต้ชายโครง ปวดหลังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีเกิดจากสาเหตุอื่นก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเอาให้ชัวร์เลยก็คือเจาะเลือด
ทีนี้ในเรื่องของสมุนไพรอาหารหรือว่าสิ่งที่เป็นแนวทางของทางเลือกที่มีการแนะนำกันเยอะแยะเลยเนี่ยถ้าเป็นเภสัชกรอย่างอาสาราจะแนะนำอะไร
คือต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ไม่ว่ายาหรือว่าสมุนไพรยังไม่ได้มีแบบงานวิจัยชี้ชัดว่าจะรักษาโรคไตวายเรื้อรังให้กลับมาหายปกติได้การรักษาส่วนใหญ่เป็นไปตามรักษาตามอาการ
อือฮึ อืม
ทีนี้เนี่ยวันนี้เราจะมานำเสนอสมุนไพรอยู่ 6 ชนิด พอจะมีข้อมูลบ้างในเชิงแบบวิทยาศาสตร์ ตัวแรกเลยก็คือขมิ้นชัน ตัวนี้เนี่ยมีข้อมูลในผู้ป่วยไตอักเส
อือฮึ
บนะคะจะคนละอย่างกับไตวาย แต่จริงในผู้ป่วยไตวายก็มีข้อมูลแต่ว่าไปวัดผลในเรื่องของช่วยลดอาการคันในผู้ป่วยที่ฟอกไตโดยให้ครั้งละ
มีภาวะอักเสบ อา อืม
500 มิลลิกรัมวันละ 3 ครั้งเป็นเวลา 2-3 เดือนค่ะก็ช่วยลดการอักเสบของไตได้
อืม
ช่วยลดโปรตีนรั่วในปัสสาวะ อีกตัวหนึ่งก็คือผักขมหิน
ค่ะ
ผักขมหินเนี่ยมีรายงานตีพิมพ์ในต่างประเทศเป็นลักษณะเคสกรณีศึกษา เป็นผู้ป่วยชาวอินเดียที่เป็นโรคไตวายเรื้อรัง
อือฮึ
แล้วก็คั้นน้ำผักขมหินเนี่ยดื่มครั้งละ 10 ซีซีวันละ 2 ครั้งเป็นเวลา 6 เดือน
อืม
ก็พบว่าอาการบวมน้ำลดลงค่าภาวะซีดดีขึ้น
อืม
โปรตีนรั่วในปัสสาวะดีขึ้น แล้วก็การทำงานของไตก็ดีขึ้นด้วย ในทางอายุรเวชเนี่ยเขามองว่าตัวผักขมหินเนี่ยมันไปฟื้นฟูเนื้อเยื่อไตที่ถูกทำลายไป โดยการไปปรับธาตุในร่างกายค่ะเช่นปรับการทำงานของธาตุไฟให้ลดลงเพื่อลดไตอักเสบ
อืม
ต่อมาอีกตัวหนึ่งก็คือ ลางแดงหรือว่าเถาวัลย์เหล็ก ซึ่งตัวนี้เนี่ยทางอภัยภูเบศรที่ร้านยาโพเงิน
อ่าฮะ
มีจ่ายแล้วก็มีการเก็บข้อมูล ก็พบว่าผู้ป่วยบางรายเนี่ยก็มีการทำงานของไตที่ดีขึ้น แต่บางรายก็อาการคงที่
อืม
ต่อมาก็คือจะเป็นตัวกล้วยป่า
สามตัวละ
เป็นการเก็บข้อมูลของทีมมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรที่เคยไปเก็บเคสผู้หญิงชาวเชียงราย
อ่า ฮะ
ก็พบว่าการทำงานของไตดีขึ้น แต่ว่าตัวกล้วยป่าเนี่ยเป็นเคสรายงานยังไม่ได้มีการศึกษาวิจัยเชิงลึกว่ามันไปช่วยเกี่ยวกับอะไรของไต
ค่ะ อืม
แต่ว่าเชื่อว่ามีฤทธิ์ในเรื่องของลดอักเสบ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระ ต่อมาตัวที่
อือฮึ
5 กับตัวที่ 6 เนี่ยเราจะไปโฟกัสกันตรงที่สมุนไพรที่ช่วยลดนิ่วในไตรักษาทางเดินปัสสาวะที่มีการอักเสบ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเรื่องนิ่วในไตเนี่ยมันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การทำงานของไตเนี่ยเสื่อมลง ตัวแรกเลยก็คือหญ้าหนวดแมว ตัวนี้เนี่ยเป็นยาในบัญชียาหลักแห่งชาติ ที่ช่วยขับปัสสาวะ
อืม
ขับนิ่วในไต แต่ว่าต้องเป็นนิ่วขนาดเล็กๆเนาะประมาณเม็ดมะละกอ
ต้องขนาด ไม่เกินเม็ดมะละกอ
ใช่ค่ะ ก็ให้ชงกินครั้งละ 2 กรัม หรือประมาณ 1 ซองชาปกติ
อืม อ่าฮะ
ค่ะ วันละ 2-3 เวลา ก็พบว่าช่วยทำให้นิ่วหลุดออกมาได้เอง
อือฮึ
ถ้าขนาดไม่ใหญ่มาก หรือในรายที่ไม่หลุดก็คือช่วยลดอาการปวดนิ่วได้
ก็คือช่วยบรรเทาอาการพร้อมกับขับปัสสาวะไปด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็การศึกษาในต่างประเทศเนี่ยพบว่าตัวหญ้าหนวดแมวเนี่ยมีฤทธิ์ที่ช่วยลดการยึดเกาะของเชื้อก่อโรคในทางเดินปัสสาวะได้ค่ะ แล้วก็ลดการอักเสบของทางเดินปัสสาวะได้
อืม อืม
แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยที่เราจะมานำเสนอในเทปนี้นะคะ ก็คือตัวไหมข้าวโพด ตัวนี้เนี่ยมีงานวิจัยในหนูทดลองว่าช่วยทำให้การทำงานของไตดีขึ้น
อ่า
ในหนูที่ถูกเหนี่ยวนำให้เป็นเบาหวาน ซึ่งในงานวิจัยในคนยังไม่มีนะคะ ต้องบอกแบบนี้ แล้วก็มีฤทธิ์ในเรื่องของลดการอักเสบ พื้นบ้านเนี่ยใช้รักษาต่อมลูกหมากอักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ
อืม
ปัสสาวะขัดก็มีฤทธิ์ขับปัสสาวะขับนิ่ว แต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยหญ้าหนวดแมวจะมีข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์มากกว่า เพราะว่าอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติ แต่ว่าถ้าเป็นเชิงพื้นบ้านเนี่ยก็สามารถที่จะปรับใช้ไหมข้าวโพดได้
อืม สมุนไพรที่อานำเสนอมาเนี่ยก็จะมีทั้งส่วนหนึ่งที่เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้าน
ค่ะ
กับบางส่วนที่เป็นการศึกษาในเชิงของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่นะคะมีการศึกษาหลักฐานเชิงประจักษ์ทีนี้คนที่จะเอาไปเลือกปรับใช้เนี่ยเราจะแนะนำได้ยังไงว่าค่า
ค่ะ
GFR หรือว่าอัตราการกรองของไตต้อง ไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ถึงจะเหมาะที่จะใช้สมุนไพรหรอ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าฟอกไตแล้วก็จะไม่แนะนำ เพราะถือว่าค่าการทำงานของไตแย่มากแล้ว แล้วก็โดยหลักการของการใช้ยาหรือสมุนไพรเนี่ยก็มักจะต้องระวังในคนที่การทำงานของไตเนี่ยอยู่ที่ระยะ
อืม
3 4 5 ขึ้นไป ก็คือค่า
อืม
GFR น้อยกว่า 60
อือหือ
ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยหากไม่แน่ใจจริงๆว่าจะใช้ได้ไหมก็ขอให้ปรึกษาแพทย์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญการใช้สมุนไพร
อืม
นะคะเภสัชกรก่อนที่จะตัดสินใจใช้ค่ะ
สุดท้ายให้แนะนำดีกว่าคนที่อยากจะดูแลไตให้นานๆมีวิธีการแนะนำหรือว่าปฏิบัติตัวยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ การป้องกันไตเสื่อมย่อมดีกว่าการเป็นไปแล้วแล้วมารักษาทีหลัง
อือฮึ
อันนี้เป็น ยาที่ดีที่สุดเลย แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งการที่จะดูแลไตให้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ ไม่เสื่อมวัยเนี่ยมันก็มีหลายวิธีอย่างเช่นการไม่กินเค็มกินจืด การไม่กินเค็มก็คือถ้าคิดเป็นปริมาณน้ำปลาต่อวันแล้วเนี่ยก็คือไม่เกิน3ช้อนชาต่อวัน
อืม
อันนี้คือรวมในอาหารทุกสิ่งอย่างในแต่ละวัน
เออ <laughs> ทั้งวัน
ซึ่งเพราะฉะนั้นคนที่ชอบกินน้ำปลาอยู่ข้างข้าวไว้โรยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้อง
<laughs> เติมตลอด
หยุดพฤติกรรมดังกล่าว รวมถึงการหลีกเลี่ยงอาหารที่มีเกลือสูงนะคะ
อืม
พวกนี้ก็คือถ้ากินบ่อยๆ ก็อาจจะไม่ดีทำให้ไตทำงานหนัก โดยเฉพาะในรายที่แบบคุมความดันไม่ค่อยได้
อืม
ไตเสื่อมมากๆแล้ว ก็อาจจะต้องลดความถี่หรืองดการกินลงนะคะ
อืม
การไม่ซื้อยากินเองซีซัวโดยเฉพาะยาสมุนไพรอาหารเสริม ซึ่งบางครั้งอาจจะมีส่วนผสมของสเตียรอยด์การกินในระยะยาวอาจจะมีผลเสียกับไต
อ่า อือฮึ
หรือยาแก้ปวดกลุ่ม NSAID ซึ่งกลุ่มพวกนี้เนี่ยการกินในระยะยาวเนี่ยนอกจากจะมีผลต่อกระเพาะแล้วยังมีผลต่อไตด้วยถ้าเรามีอาการปวดเรื้อรังไม่หาย
อืม
เราก็ควรจะไปปรึกษาคุณหมอ กระดูกกล้ามเนื้อเฉพาะทางเพื่อปรับเปลี่ยน ยาให้มันเหมาะสมที่จะไม่เกิดผลเสียต่อไตในระยะยาวนะคะ
อ่าฮะ
รวมถึงการคุมโรคร่วมที่เรามีอยู่ที่อาจจะมีผลต่อการทำงานของไต เช่นเบาหวานความดันพวกนี้บางคนบอกว่าไม่อยากกินยาเบาหวานความดัน เพราะว่า
อ่า
เดี๋ยวไตจะพังไวซึ่งอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิด
กลัวเป็นไต
เพราะถ้าเราคุมไม่ได้ด้วยยาเนี่ยแล้ว
อืม
เบาหวานความดันขึ้นเยอะๆ อันนี้จะยิ่งทำให้ไตเสื่อมไว เพราะว่าไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่มีหลอดเลือดไปเลี้ยงค่อนข้างเยอะ
อืม
ถ้าแรงดันในหลอดเลือดมันกระแทกหลอดเลือดที่ไตอยู่เรื่อยๆ ไตก็จะเสื่อมไว แล้วก็พอไตเสื่อมไวก็ทำให้ความดันคุมไม่ได้ ก็เป็นวงจรกลับมาให้ไตเสื่อมไวอีก
อืม
หรือเบาหวานที่เกินเยอะๆในเลือดก็ต้องไปถูกกรองทิ้งที่ไตไตก็จะทำงานหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องคุมความดันคุมเบาหวาน
อืม
เบาหวานนี่ต้องคุมทั้งน้ำตาลหลังอดอาหาร 8 ชั่วโมงรวมถึงน้ำตาลเฉลี่ยสะสม
อืม
ค่ะก็คือปกติจะไม่เกิน 130 หรือน้ำตาลสะสมไม่เกิน 6 หรือ 7 รวมถึงความดันก็คือไม่เกิน 130/80 โดยประมาณค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นใครที่มีโรคเรื้อรังหนึ่งก็ต้องไปคุมแล้วก็สองก็คือการปรับพฤติกรรมอาหารการกินโดยเฉพาะเลี่ยงความเค็มเกลือหรือโซเดียม
ค่ะ
ในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นก็พยายามลดการกินรสจัดละกันกินอะไรให้มันแบบอ่อนๆจืดๆหน่อยนะคะถ้าคนที่ยิ่งมีภาวะที่ต้องควบคุมอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้ไตเราทำงานหนักหรือไม่อยากให้ไตเราเสียไปก่อนเวลาอันควรเนี่ยก็ควรจะปรับพฤติกรรมแล้วก็ทำตามคำแนะนำอย่างที่เภสัชอาแนะนำให้นะคะวันนี้ก็ได้ความรู้มาเต็มที่มากๆเลยนะคะและครั้งต่อไปเดี๋ยวจะชวนมาคุยกันอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณอามากๆค่ะไว้พบกันในโอกาสหน้านะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครมีคำถามมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามเข้ามาเนี่ยก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้นะคะที่
ใช่ใช่ ค่ะ
Facebook สมุนไพรอภัยภูเบศรแล้วก็อภัยภูเบศร YouTube Channel ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่มีสาระมีประโยชน์และอยากจะส่งต่อให้คนที่คุณรักนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ